คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนั่นเองนะครับทุกคนนะมาครับวันนี้ก็อยู่กับอาแปะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็วันนี้ก็เรียกว่าทุกคนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมขอมา ให้คือให้เล่น สิบสี่คูณสิบแปด อีกแล้วนะครับทุกคนนะขอมาผมก็จัดไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับผมจะเล่นในช่วงของโบนัสไทม์เองนะครับผมอ่ะกลุ่มโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับผมเวลาในการเล่นเกมพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคใครแจกเกมอะไรก็จะส่งมาแล้วก็เป็นกลุ่มพูดคุยเป็นกันเองนั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็วันนี้ที่ผมมาเล่นก็คือเป็นรูปของรอบดึกนั่นเองนะครับทุกคนของ สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมก็มีเกมตามที่ เห็นเลยนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ พี จี ก็มีอาร์แปดเราก็มีบอกแล้วครับมีเราก็จัดไม่มีเราก็จัดนะครับ <laughs> แล้วแต่เวลาว่างนะครับผมหาว่าทันวัฒนธรรมก็ยิ่งดีเลยหาว่าไม่ทันก็อาจจะเล่นหรือไม่เล่นบ้างก็แล้วแต่ บางครั้งนะครับผมนะ อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้เลยนะครับทุกคน นะอ่ะก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับผมก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ อ่ะเรา เพื่อไม่การเสียเวลานะครับทุกคนเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ go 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 อ่ะโอเคครับทุกคนก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมก็พาทุนที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมก็ วันนี้ก็มาอยู่กับภารกิจนะครับผมที่คนขอมานั่นเองนะครับผม ก็คือ สิบสี่คูณสิบแปด นะขอเริ่มกันที่แบตสามบาทก็แล้วกันนะครับผม ขอดู ชั้นเชิงก่อนนะครับขอดูสถานการณ์ก่อนนะเขาเรียกว่าซื้อหลอกซื้อล่อนะครับ <laughs> จะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับทุกคน นะ นะ สี่คูณสิบแปดนะตามที่ทุกคน request ขอมากันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดหรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนนะครับ อืม อ่ะครับสิบสี่มาครับสิบสี่มาครับ สิบหกได้มาแล้วครับอ่ะไปด้านบนให้ได้สิบสองนะครับทุกคน โอเคครับอ่ะก็ขออภัยในเสียงแจ้งเตือนไลน์ด้วยนะครับทุกคน อ่ะ คูณสิบแปดครับทุกคนด้านล่าง โอเคสิบแปดด้านล่างได้แล้วครับด้านบนต้องได้คูณสิบสี่นะครับผมตามที่ขอมาครับ สิบสี่คูณสิบสี่นั่นเองนะครับทุกคน ไปครับสิบสี่คูณสี่ก็ได้มาครับแต่สามบาท เขาเรียกว่าดูชั้นเชิง ใจเยอะใจน้อยเนี่ยอีกเรื่องนึงครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเออ โอ้โหเคมาเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ อือหือสี่ร้อยสามบาทแล้ว คิวไหมคิวไม่มา แล้วก็อังเปามาคิวไหลต่อ อะไรไหมอืม อ่ะทุกคนได้ครับได้ได้อยู่นะครับได้อยู่ แต่สามบาทนะครับเนี่ยคือไปร้อยห้าสิบถูกไหม ร้อยห้าสิบ โอ้โหก็ แม่เสียงแจ้งเตือนก็ขึ้นบ่อยเกิน เอาต้องขออภัยด้วยจริงด้วยครับทุกคนขออภัยด้วย ไม่ได้ปิดนะครับ อืมอีกสิบรอบครับทุกคน แม่ว้าวไปแล้วครับเนี่ยบอกว่าจ่ายรอบเมื่อกี้รอบเดียวนะ <laughs> โอ้ยสิบมาครับ อืมปลาไหลต่อครับผม ว่าไงครับชิงกับชิงไหมชิงกับชิงไหมโอ้โหชิงกับชิงมาครับทุกคนแล้วก็ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะครับผมทุนกลับมาแล้วนะคือไปร้อยห้าสิบ ตอนนี้ได้มาแปดร้อยโอ้โหทุกคนก็ถือว่าได้เลยนะถือว่าไม่ไม่เลวครับทุกคนไม่เลว กำไรอยู่ที่วันหกเจ็ดโอ้โห ร้อยยี่สิบเก้าบาทประทัดเต็มแผงไป อือหือต่อได้ปลาเต็มแผงอีกแล้วอือหือแล้วก็ เออ แหมนึกว่าไอ้ที่เราเออเนี่ยนึกว่าจะเข้าแล้วต่อให้เรานะ มันไม่ต่อให้เรานะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนบอกแล้วชิวๆเราได้กำไรกลับมาแล้ว ให้เราได้ทุนนะครับทุกคนไม่ใช่กำไรเออแล้วก็ได้กำไรด้วยถูกไหม ได้ทุนกลับมาแล้วแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยตั้งเจ็ดรอบนะทุกคน ก็มาลุ้นกันยาวๆนะครับเจ็ดรอบนี้จะ ถึง สองพัน ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พันห้าร้อย ก็ไม่แน่ <laughs> แต่ว่าไปครับทุกคนสามรอบสุดท้ายว่าไงครับ ว้าวอีกแล้วครับผม แม่ อ่ะ แล้วก็ โอ้สุดท้ายครับทุกคน อืม ก็โอเคครับโอเคอยู่โอเคอยู่ ครับ ก็ไม่ถือว่าไม่เลว ไม่เสียหายหนักมากไม่เสียหายไม่เสียหายเลยเพราะได้กำไร ได้มาทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาทนะครับทุกคนนะก็เห็นไหมครับ ก็อยู่ในช่วงของ กลุ่ม bonus time นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็โอ้โหเปลี่ยนเป็นไวแล้ว นี่ขนาด กด bet ทิ้งนะครับทุกคนนะ ก็จะเดี๋ยวซื้ออีกรอบนะครับก็ช่วงที่ผมเล่นนะครับทุกคนก็เป็นช่วงของ bonus time นั่นเองนะครับนะก็กลุ่ม bonus time ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับทุกคนเวลาในการเล่นเกมเกมไหนบ้างที่จะแตกมาหรือว่าเกมอะไรบ้างที่แบบเออเหมาะที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับ หากว่าสนใจเข้ากลุ่มนะครับทุกคนก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะปักหมุดให้กับทุกคนเลยนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่มาคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดให้แล้วนะ คอมเมนต์คอมเมนต์ได้นะกิจกรรมตอนที่ผมเล่นอยู่นะทุกคน ก็ที่ว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ แรกใต้คลิปได้เลยนะครับที่ปักหมุดให้นะครับทุกคน อยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมบอกเลยนะครับที่ผมเล่นให้ดูหรือว่าบอกไปนี่ครับอาจจะบอกไม่หมดอาจจะมีผมอาจจะกักก็ได้ไงครับทุกคนเออใครจะไปรู้ล่ะครับ นะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับทุกคน <laughs> มาครับทุกคนรอบนี้ผมซื้อไป แบบสี่สิบนะครับผมซื้อไปสองพัน คือรอบเนี้ยผมขอแบบหมดเลยหน้าตักได้คือได้นะครับทุกคนไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้ครับ ที่คนทุกคนขอมาก็ไม่ได้ไง <laughs> ก็ได้ไปเบ็ดสามพันไงทุกคน <laughs> สิบสี่ไหมโอเคครับสิบสี่มาอีกแล้วครับทุกคน แล้วก็สิบแปดมาไหมด้านล่างสิบสี่คูณสิบแปดมันต้องมาต้องอย่างนี้สิครับมันต้องอย่างนี้สี่คูณสิบแปดครับทุกคนแต่รอบนี้คือเบ็ดสี่สิบ มาครับ มาครับทุกคนมามา อืม โอ้โหสวย ไหลไปโอ้ยเจทีเจ็ดสองไม่มา มาครับมาเรื่อยๆครับดูคนดูเรื่อยๆมันไม่ซีเรียส เราค่อยไปเครียดตอนนี้มันไม่จ่าย เราค่อยไปเครียดตอนนี้มันไม่เสียนะทุกคนนะแต่มันไม่เสียเราอย่าไปเครียด ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะครับทุกคน อ๋อเอ้ยห้ารอบสุดท้าย โอ้ยไหลมาครับพันสี่ร้อยสี่สิบไปสิครับโอ้โห โอ้โห อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยสี่หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับทุกคน ได้กำไรมาครับตอนนี้ได้ทุนแล้วก็ได้กำไรกลับมาแล้วโอ้โหแปะมาแปะนอนมาทุกคนตัวแพงด้วย สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด บาทโอ้โหโอ้โหต่อด้วย A แล้วก็ ชิงจับชิงไปดีครับแล้วก็สิบไหมโอ้ยคิวมาแต่สิบไม่มาโอ้โหมีลุ้นอีกแล้ว มีลุ้นอีกแล้วมาไหมมามาไม่มา แม่ทุกคนช็อตเมื่อกี้จาก แปะอัพแปะนอนมาปุ๊บได้มาสี่พันกว่าต่อคอมโบอีกโอ้โหทั้ง A ทั้งชิงฉับชิงโอ้โหทุกคนเป็นไงล่ะครับ สิบสี่คูณสิบแปดกับแบบสี่สิบ นะ ทุกคนขอมาคือสี่สิบแปดแต่ไม่ได้บอกว่าให้ผมเล่น ไม้เท่าไหร่แบตเท่าไหร่นะแล้วผมไม่ได้บอกมาอันนี้ผมเล่นเอง <laughs> โอเคนะครับ นะอีกหนึ่งรอบครับทุกคน A มาครับทุกคนสี่ร้อยสามสิบสอง อ่ะไปสุดท้ายครับสุดท้ายแล้ว โอ้ยเสียดายประทัดเขียวทอง เสียดายมาก เออไม่เป็นไรครับทุกคนโอ้โหรอบนี้รับไปเน้นๆเลยครับหนึ่งพัน สี่สิบสี่บาท โอ้โหโอเคครับทุกคน นะ ภารกิจที่ ทุกคนขอมานะครับผมสิบสี่ บวกสิบแปดนะครับผมก็สำเร็จอีกแล้วไปแล้วก็ได้กำไรมาแบบโอ้โหเยอะอ่ะ เก้าพันอ่ะทุกคนเออเก้าพันอ่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับผมนี้ว่าโอเคแล้วครับผมนะ แล้วก็อ่ะผมขอเตือนกิจกรรมอีกสักนิดด้วยกันนะครับกิจกรรมที่ให้เล่นก็คือจะมีให้มาเล่นตั้งแต่ของวันที่คลิปของวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมให้มากด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นแจ้งเตือนกดไลค์นะครับแล้วก็ มาคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์คลิปของวันที่ยี่สิบสองจนถึงสามสิบเอ็ดนะครับผมคลิปทุกคลิปเลยแล้วทุกคลิปหรือไม่คลิปก็แล้วแต่แต่ทุกคนนะครับผมแต่ผมจะนับคอมเมนต์ที่เยอะที่สุด ของที่ให้เล่นกิจกรรมมานะครับนะแล้วก็รบกวนด้วยนะครับผมคอมเมนต์คลิปละหนึ่งถึงสองคอมเมนต์ก็พอนะครับผมอย่ารบอย่าคอมเมนต์เยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะโดนนะครับผมหรือว่าอาจจะโดน ต้องผมอาจจะพิวได้นะครับผมนะก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับแต่ผมแจกจริงๆแน่นอนครับผม วันนี้สิบเอ็ดผมจะมาประกาศให้ทุกคนดูนะครับอ่ะวันนี้ก็ เมื่อไทม์ รอบดึกของเราก็ จัดไปอีกแล้วนะครับทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับภารกิจอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ